คันเดียวจบ พาทั้งบ้านเที่ยวได้ จริงไหม มาดูกัน ไม่โอนเงินทุกกรณีก่อนที่จะเห็นรถและเอกสารตัวจริงกันนะคะ ช่องนี้เป็นห่วงทุกคนค่ะ
มาเปิดตัวคันแรกด้วย Toyota Fortuner 2.7V ครับ รถปี 2008 นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2TR 2,700 cc ฟิตแห้ง ใช้ 2 ระบบครับ น้ำมันและแก๊ส แก๊สหัวฉีดเป็นถังโดนัทนะครับ อันนี้ต้องตรวจสอบว่าลงเล่มหรือยังนะครับ เพราะถ้าไม่ลงมันจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากในการที่จะไปโอนนะครับ ช่วงล่างเซ็ตมาใหม่จัดทรงแน่นหนึบ ล้อ TE 37X ขอบ 16 ยางโอตานิปี 23 ปลายท่อแต่งไทเทเนียม ภายในเบาะหนังแท้ แอร์ออโต้เย็นเจี๊ยบ ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ครบ สีสันรอบคันสวยเงาฉ่ำ 90% ภาษีปี 68 ครับ คันนี้เล่มเอกสารครบพร้อมโอน คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 195,000 บาทครับ สนใจแวะไปดูรถตัวจริงครับ ตรวจสอบรถและเอกสารตัวจริงครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์ที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ แต่อันดับแรกก่อนที่จะไปดูรถตัวจริง ควรจะต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลพร้อมกับเล่มให้ครบถ้วนให้ละเอียดครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ อย่าลืมครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ก็มาดูคู่ปรับตลอดกาลของ Fortuner กันบ้างครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport รถปี 2012 นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เบนซิน ไม่เคยแก๊สครับ คันนี้ก็ไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ภายในสวยกริบๆอยากให้มาดูด้วยตาตัวเองเจ้าของว่างั้นก็ต้องไปดูครับ ใช้น้อยมากเครื่องดี แต่ไม่เห็นมีรูปของเลขไมล์นะครับ ก็ไปตรวจสอบกันดูอีกทีหนึ่งครับ ภาษีเต็มเล่มพร้อม แค่นี้เลยครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่นะครับ เสร็จแล้วก็ดูรายละเอียดของรถผ่านวิดีโอคอลดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มให้ครบทุกหน้า จากนั้นค่อยตัดสินใจว่าจะไปดูรถตัวจริงกันหรือไม่นะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 160,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ คันนี้อยู่จังหวัดหนองคายครับ ท่านไหนอยู่ใกล้แถวนั้น แวะไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมต้องการขอวิดีโอคอลติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ มาดูมิตซูบิชิปาเจโรสปอร์ตอีกคันหนึ่งครับ หลังจากที่ดูเบนซินแล้วรอบนี้เรามาดูดีเซลกันบ้างครับ คันนี้เป็นรถปี 2013 นะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเหมือนกันครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล เกียร์ออโต้ 4 wheel drive ครับ ภายในสวยสะอาดเบาะไฟฟ้าคู่หน้า แอร์เย็นหนาว แอร์ราวบน สีเต็มสวยๆเดิมๆ เครื่องดี ยางใหม่4เส้น สภาพพร้อมใช้งานยาวๆ ก็ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะมองไม่เห็นว่าเป็นยางปีไหนครับ แล้วก็ไปตรวจสอบสภาพกันดูอีกทีหนึ่งครับ เล่มพร้อมโอนภาษีปี 69 ครับ คันนี้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเช่นเดิมครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่กันนะครับ จากนั้นก็แวะไปดูรถตัวจริงครับ ตอนขอวิดีโอคอลก็ขอดูเล่มให้ครบทุกหน้าด้วยนะครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 239,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ไปดูรถและตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของรถใดๆ ติดต่อเจ้าของได้โดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปครับ มาดู Mazda Tribute ครับ รถปี 2005 ข้อมูลเจ้าของลงไว้ไม่เยอะนะครับ เขียนแค่ว่าเครื่องเบนซิน เกียร์อัตโนมัติ รถสวยเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีชนเลยจริงๆ ขับดีมากๆ เท่านี้เลยครับ ปีภาษีไม่ได้บอกรายละเอียดอื่นๆ ไม่ได้บอกก็โน้ตไว้ครับ เสร็จแล้วเราก็โทรไปขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ อย่างแรกเราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ อย่างที่สองก็คือจะได้สอบถามรายละเอียดต่างๆ ผ่านวิดีโอคอลแล้วก็ดูรถผ่านวิดีโอคอลประกอบกันครับ มีข้อสงสัยใดๆ ก็สอบถามผ่านวิดีโอคอลเลยครับ ตรวจสอบดูเล่มให้ครบถ้วนนะครับ ทุกหน้า คันนี้ดูจากรูปแล้วมีซันรูฟนะครับ น่าจะเป็นตัวท็อปสุด ขอวิดีโอคอลดูรถเสร็จก็ไปดูรถตัวจริงครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 55,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถอยู่จังหวัดสิงห์บุรีครับ คันนี้อย่าลืมครับ โอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้น ขอวิดีโอคอลไม่ได้ข้ามไปก่อน รอคันใหม่ครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ มาดู Ford Everest กันครับ คันนี้ปีเจ้าของไม่ได้ลงไว้นะครับ แล้วข้อมูลก็ลงไว้ไม่เยอะครับ เขียนไว้แค่ 7 ที่นั่ง น้องๆ ป้ายแดงสวยทุกจุด เครื่องดี แอร์เย็น มีเทอร์โบ รักษาดี ลืมโอน ภาษีปี 69 ไอ้ลืมโอนนี่คงอาจจะเขียนผิด หรือว่าเวลาเขียนผ่านมือถือนี่บางทีไอ้ AI ของมือถือมันก็ เปลี่ยนไปซะจากหน้ามือเป็นหลังมือไปซะนะครับ น่าจะเป็นเล่มโอนครับที่เขาจะเขียนเนี่ยเล่มโอนก็หมายถึงเล่มพร้อมโอนนะครับ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะคันไหนก็ตามเพื่อที่จะรู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ รูปภาพลงไม่เยอะก็ตรวจสอบผ่านวิดีโอให้เยอะครับกลางวันนะครับให้ที่สว่างๆแล้วก็ขอดูเล่มครับ ตรวจสอบรายละเอียดในเล่มในหน้าต่างๆ ให้ครบถ้วนค่อยไปดูรถตัวจริงกันครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ 99,000 บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถครับ รถคันนี้อยู่อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ดูรถตรวจสอบรถให้เรียบร้อย ค่อยโอนเงินซื้อขายจ่ายตังค์กันที่หน้ารถเท่านั้นนะครับ สนใจต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปครับ ในคลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Mitsubishi Pajero Sport รถช่วงปี 2010 ต้นๆนะครับ ที่เป็นเครื่องดีเซล 2.5 ครับ เป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เป็น 4 Wheel Drive ด้วย อัตราสิ้นเปลืองในเมืองเขาจะอยู่ที่ 9.5 ถึง 10.5 กิโลลิตรครับ นอกเมือง 12.5 ถึง 13.5 กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็คือ 11 ถึง 12 กิโลลิตรนะครับ ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้อยู่จะเอาไปเปรียบเทียบกับ Fortuner หรืออะไรก็ลองเก็บข้อมูลนี้ไปเปรียบเทียบกันดูเพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกันดูครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันครับ เรื่องรถแล้วก็ทิปเทคนิคต่างๆ ที่จะมาเสริมเพิ่มเติมกันให้ครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ความรู้นี้ดี ก็ฝากส่งต่อไปให้กับคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักเพื่อที่ให้เขาได้รับทราบรับรู้ในส่วนนี้กันด้วยนะครับ